สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นกพงศกรนะครับก็กล่าวล่าสุดเลยนะครับว่าเจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร นะครับกับล่าสุดที่อ้ายนกพงศกรหรือพ่อจ๋าหมอลำเสียงวิหกเนี่ยก็ได้กล่าวมานะครับว่าทำไมคนถึงมองความใจดีของเราเป็นความง่ายเสียใจกับหลายๆอย่างเด้คือเฮ็ดไดนอนะครับทำไมคนถึงมองความใจดีของเราเป็นความง่ายล่ะ เสียใจนะกับหลายๆอย่างนะครับ คือนกพงศกรเนี่ยเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยมนุษย์เรานะครับ เวลาผ่านประสบการณ์อะไรมา ก็ต้องมีทั้งทั้งความเจ็บนะครับแล้วก็ต้องมีทั้งประสบการณ์นะเรียกได้ว่าประสบการณ์เนี่ยมันจะหล่อหลอมทำให้เราเนี่ยเข้มแข็ง ผ่านประสบการณ์ผ่านอะไรมาก็ต้องหลายอย่างเนาะทำไมทุกคนนะครับหรือบางคน ถึงต้องมาตัดสินที่ตัวของเขานะครับโดยอ้ายนกก็ตัดพ้อเป็นในๆนะครับว่าทำไมคนถึงมองความใจดีของเราเป็นความง่าย นะ ก็คือบางคนเขาก็มองภาพความใจดี นะครับว่าเป็นความง่ายไปหรือเปล่านะเป็นการที่นกพงศกรตามใจใครหลายคนหรือเปล่า นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ภายใต้ของความใจดีนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรมีนะ ในนั้นก็คือความมีน้ำใจนะครับ ความมีน้ำใจเราให้ใจใครไป มันก็เป็นสิ่งที่เราทำด้วยใจ มันเป็นสิ่งที่ควรกระทำไม่ใช่หรอมันเป็นสิ่งที่เรามนุษย์ทุกคนเนี่ย ควร แสดงความจริงใจให้แก่กันและกัน มันก็เป็นอะไรที่ไม่สมควรที่จะไปตัดสินนะครับ หรือการตัดพ้อของนกพงศกรเนี่ย เป็นการหมายถึงใครหรือเปล่านะทำไมคนถึงมองความใจดีของเราเป็นความง่าย ง่ายคืออะไรครับมันก็แปลได้หลายมุมมองเนาะเพราะว่าความใจดีของคนเนี่ยเมื่อเราทำอะไรไปแล้วทำด้วยใจ นะครับมันก็ส่งผลต่อผู้รับนะครับเพราะว่าความจริงใจมันก็คือความใจดีความใจดีที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นการง่ายแต่มันเป็นการมีเหตุและผลในสิ่งที่ทำการที่เราใจดีเราให้ใจใครไปมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเพราะว่าเราไม่ได้หวังผลอะไรมันเป็นสิ่งที่เราควรทำ ถ้าเราคิดดีถ้าเราอยากจะทำดีอยากจะกระทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ มันก็ไม่มีเหตุและผลอะไรนะครับเพราะว่าเราอยากจะทำเพราะมันมาจากความจริงใจความจริงใจไม่มีเหตุและผลครับนะแต่บางคนมองเป็นความง่ายหรือความ ง่ายกับการที่เราทำหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อย่างใดเนี่ยที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตของผู้ชายคนที่ชื่อนกพงศกรเนี่ยแอดดิวขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ว่านกพงศกรจะทำอะไรที่เป็นสิ่งที่มีความจริงใจและความใจดีนะครับตามที่นกพงศกรได้กล่าวเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากใจลึกๆข้างในของผู้ชายคนนี้ เราอยากให้ทุกคนมองเห็นถึงความตั้งใจละกันความใส่ใจของงานทุกรายละเอียดของนกพงศกรที่เขาถ่ายทอดให้กับแฟนเพลงอยากให้เห็นถึงสิ่งที่เขาได้ทำ ที่เขาได้กระทำแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลร้ายขอแค่เราเห็นสิ่งที่เขาทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจข้างในของผู้ชายที่ชื่อนกพงศกร นะครับไม่ใช่ว่าการที่นกพงศกรออกมาตัดพ้อว่าทำไมคนถึงมองความใจดีของเราเป็นความง่าย นะครับเสียใจกับหลายๆอย่างเด้นะมันก็เป็นแค่การตัดพ้อ จริงๆแล้วมัน ตัดพ้อได้นะเป็นการระบายนะครับคิดว่าเป็นการระบาย story ละกัน นะครับนกพงศกรเขาก็เหมือนกับระบาย story ของเขาอะนะเราก็ไม่ได้ไปคิดอะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่มีดราม่าอะไรด้วยแต่ทุกคนบางคนก็ก็คิดเป็นดราม่านะครับว่าเอ๊ะใครไปทำอะไรให้ไอ้นกโมโหหรือเปล่าหรือไอ้นกเนี่ย ท้อแท้กับอะไรหรือเปล่าหรือน้อยใจอะไรกับ อะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือนกพงศกรใจดีเกินไปทำให้ ทุกคนมองว่าเป็นความง่ายไปหรือเปล่าหรือนกพงศกรต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นต้องเข้มแข็งหรือโหดกว่าเดิมหรือต้อง ทำอะไรให้ แข็งกว่านี้หรือยังไงครับก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าความหมายมันตีได้หลายแบบ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือ เราอยากให้ทุกคนเห็นความตั้งใจของผู้ชายที่ชื่อนกพงศกรละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความใจดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่นกพงศกรได้ทำเนี่ยถือว่าเขาทำออกมาจากใจ ทำออกมาจากข้างในนะครับโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเอาเป็นว่าสรุปสั้นๆง่ายๆเลยผู้ชายคนนี้ทำอะไรทำด้วยใจและความใจดีของเขาไม่มีเหตุและผลครับเป็นความใจดีที่มาจากข้างในจบนะครับโอเคครับสวัสดีครับ